สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา รายการ follow me ตามป้ามานะคะ วันนี้เราอยู่ที่
ผมเป็น
ศาลหลักเมืองค่ะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ นี่เลยวันนี้เรามากับใครคะ
แล้วตอนนี้แบตใกล้จะหมดแล้วครับ
เรามากับใครคะ
พระเจ้า
วัดลิศค่ะ นี่
ตาเดียว
เอายืนอันนี้
เศร้า
นี่ค่ะ จะปรับแสงก่อน นี่ค่ะ เห็นท่าดาบเส้าหลิน นี่ ฝ่ามือตักหมอ เขาจะทำฝ่ามือตักหมอ
ทำตามกันวะ
เออทำตามทำท่าฝ่ามือ นี่ทำอย่างนี้ อย่างนี้ หนูหันหน้ามาถ่ายคู่กับพี่เขา โอเค ไม่ได้ถ่ายรูปนะถ่ายวิดีโอ ไปค่ะเราไปดูข้างในกันไปดูข้างในกันค่ะ จื
ก่อนเรา
ดไปค่ะ
ไปกันเลย
ไปกันเลยนะคะ
ถ้าเบ็ดหมดคุณ
วันนี้สถานที่กันมาของเราก็คือเราก็นั่งรถสองแถวมานะคะแต่ถ้าเกิดใครอยู่ที่กรุงเทพหรือที่ต่างๆก็สามารถนั่งรถมาได้เลยค่ะ
แล้วถ้าใครอยู่กำลังดูอยู่บริเวณนี้ช่วยเอาไปสำรองให้ด้วยเพราะไปกันหมดนะครับ
เปิด GPS เลย <laughs> นี่ค่ะทางเข้า พื้นต่างระดับนะคะ เนี่ย
ตีไหม
สวยมากเลย
ขอให้ตีมาเลย
ตุ่นต้องไปไหว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาตี ซื้อของไหว้ก่อน มีตังค์ไหมเนี่ย เออ ตาจ้ายังไม่ได้กดตังค์มาจ่ายค่ารถเลยนี่หว่า ถ่ายวีดีโอแล้วเอาเลย